สวัสดีค่ะทุกท่านตุ๊กซ่านะคะ มาถึงแล้วนะคะเตรียมรับเสด็จนะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะอยู่ตรงข้างๆศาลหลักเมืองนะคะต้องมาคัดกรองตรงจุดนี้ก่อนนะคะถึงจะเข้างานได้นะคะทุกคนค่ะมาได้เลยนะคะพระองค์ก็ จะเสด็จมาประมาณ5 โมงเย็นนะคะตอนนี้ยังทันอยู่นะคะทุกคนขอเรียนเชิญทุกคนนะคะที่จะสามารถมาเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชินีแล้วก็ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะเรียนเชิญได้นะคะมาได้เลยค่ะ นี่นะคะก็มี น้องชายมาด้วยนะคะสอดส่องนะคะเจ้าสอดส่องมานะคะ นี่นะคะก็จะ เข้าไปสแกนนะคะตรงนี้เป็น ข้าง กระทรวง กลาโหมตรงนี้ก็คือศาลหลักเมืองนะคะ สาธุค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะเดินไปที่วัดพระแก้วค่ะ ค่ะ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะไปรับเสด็จที่ไหน แต่ใจนี่อยากจะไปเข้าไปที่วัดพระแก้ว
ตรงนี้พระแก้วคัดกรอง
คนไทยก็มาเยอะเลยนะคะ เข้าไปทางนี้ได้ไหม นี่คือกระทรวงกลาโหมนะคะสวยงาม นี่ก็คือกำแพงวังวัดพระแก้วนะคะ เราอยากเข้าไปรับเสด็จตรงในวัดพระแก้วก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่หรือเปล่า ต้องลองดูนะคะ ประชาชนเยอะมาก ตรง ประตู สวัสดิโสภา นี่ก็คือพระแก้วมรกตนะคะ ซึ่ง เข้าด้านประตูสวัสดิโสภานะคะ สวยงามมากนะคะ เก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดรับดอกไม้ธูปเทียนพระราชทานนะคะ นี่ก็เป็นตู้บริจาคนะคะ ซึ่ง บำรุง วัดพระแก้วนะคะ นี่ก็จะมี ที่เจ้าหน้าที่นะคะ เขา
ครับรับเทียนด้วยนะครับ
เป็นเทียนนะคะ ธูปเทียนไร้ควันนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มา กราบสักการะพระแก้วมรกตได้นะคะ ในวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะคะ หรือ ในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเปิดให้สักการะในช่วงเย็นด้วยนะคะ ก็จะมีจุด ธูปเทียนสักการะนะคะ จุดด้านนี้ได้นะ
แม่ของแม่ด้วย
ตรงนี้ว่างนะคะ มุมนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ นะคะ ด้านหน้าก็จะคนน้อยหน่อย ก็จะ ลมก็จะแรง โอเค ก็ไหว้ตรงนี้เลยนะคะ ใกล้มาก นะคะ สาธุพระแก้วมรกตวันนี้ ข้าพเจ้า นางสาวกาญจนาวดี นิสังกาศตุ๊กซ่า มหาเศรษฐีได้มากราบสักการะพระแก้วมรกต รวมทั้ง FC เพจ ยูทูบเบอร์ สมาชิกในช่องทุกคน ขอกราบสักการะพระแก้วมรกตขอให้ พระแก้วมรกตได้คุ้มครอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง ขอให้คุ้มครองคนไทยทุกคน ให้รักสามัคคี ให้ประเทศไทยรอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวง ให้มีความรักสามัคคีซึ่งกัน ขอให้สถาบันพระมหากษัตริย์ คงอยู่กับประเทศไทยตราบนานเท่านาน สาธุ
ถ่ายให้ไหม
เทียนแน่นเดี๋ยวเอาอีกนิดนึง ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไป เดี๋ยวเรา จะเข้าไปข้างบนนะคะก็ ข้างบนเขาจะไม่ให้บันทึกภาพนะคะเดี๋ยวตุ๊กซ่าจะเป็นตัวแทนเข้าไปกราบสักการะนะคะ ก็คือรอบๆนะคะ นี่นะคะพระแก้วมรกต อากาศข้างใน นี่ก็เป็น นะคะรอบๆพระบรมมหาราชวังนะคะ ตรงที่ตุ๊กซ่ายืนอยู่นี้นะคะก็เป็น วัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ